ป่าน นิชาภัทรยังคงเป็นคนไทยหนึ่งเดียว เดินพรมแดงระดับโลกที่ Met Gala สองพันยี่สิบสอง เป็นการปรากฏตัวในงาน big event อลังการดาวล้านดวงที่เลิศที่สุดของอุตสาหกรรมแฟชั่นโลกอย่าง Met Gala สองพันยี่สิบสอง หรือที่คนไทยรู้จักกันในรูปแบบของงานพรมแดง Red Carpet ที่เหล่าบรรดาคนดังซุปตาร์เซเลบระดับโลก งัดชุดแปลกแหวกตลาด มาเดินสับๆแย่งซีนให้ช่างภาพได้รัวชัตเตอร์เป็นไวรัลไปทั่วโลกในทุกปี งานนี้สาวไทยตัวแม่สุดปังหนึ่งใน red carpet อย่างป่านนิชาภัทรมาในชุดลูกผสม จักรวาลไปทางไหน ด้วยชุดกระโปรงท่อนล่างเด่นเป็นสง่าเห็นแต่ร้อยเมตร โดยฝีมือพ่อมดแห่งวงการแฟชั่นไทย ที่สั่งตัดพิเศษตัวเดียวในโลกจากอาสาว่าบายหมูผลพัฒน์เรียกว่าชุดเดรสดำอมตะตัวนี้ออกมาสวยเด่นเป็นสง่า ยอมใจในการลงทุนตีตั๋วไปกับกรุงเทพนิวยอร์กก็แค่ปากซอย เพื่อวัดไซส์ตัดเย็บชุดนี้เลยทีเดียวค่ะ ส่วนไฮไลท์ท่อนบนก็ได้ดีไซเนอร์คนดังระดับโลกมาในรูปแบบ ด้วยสองมือแม่นี้ที่สร้างโลกจากคอลเลกชันโอกูตู ซึ่งสาวป่านเลือกความเวอร์วังอลังการสุดปังจากแบรนด์แดเนียลโรสเบอรี่ดีไซเนอร์ชาวอเมริกัน เพื่อร่วมสดุดีบุคคลในวงการแฟชั่นอเมริกา ตรงธีมงานเต็มสิบไม่มีหัก ซึ่งเซตนี้เป็นชุดผสมผสานของอวัยวะตาจมูกมือปากหัวใจท้อง คอลเลกชันเชื่อมโยงกับชุดสร้อยคอปอดในตำนานของเบลล่าฮาดิด นางแบบโลกที่เคยเป็น Talk of the Town ในเทศกาลหนังเมืองคานที่ผ่านมา นับว่าเป็นไอคอนตัวแม่เชื้อสายไทยที่ไม่เคยทำให้คนไทยผิดหวังเลยทีเดียว เติมความ touch ด้วยเครื่องประดับจาก Tiffany and Co ตีมูลค่าการเข้าร่วมงาน Met Gala ในครั้งนี้ของเธอ ก็ฟาดไปจุกๆอยู่ที่ สองล้านห้าแสนบาท นั่นเองล่ะค่ะ